สวัสดีครับ ผมตะวันครับร้านไพศาลออโต้คาร์ครับเป็นช่างประจำร้านอยู่ร้านไพศาลออโต้คาร์ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมา แนะนำ ข้อดีข้อเสียของยางบริดจสโตนไซส์นี้ครับ เป็นบริดจสโตนสองห้าหกสิบแปด Tourer นี่ ตัวนี้พูดถึงข้อดีก่อน ตัวนี้ข้อดีของบริดจสโตน
ข้อดีมีอะไรบ้าง
ทน นุ่มเงียบ ตัวนี้รีดน้ำดีครับ เป็นดอกเรียบใช้งานสบายๆเลย แล้วก็มาดูนี่ก่อนครับ อันนี้ก็อัตราการสิ้นเปลือง ต่อค่าน้ำมัน ตัวนี้กับประหยัดน้ำมันก็ถือว่า ทำได้อยู่ระดับหนึ่ง ก็อยู่ระดับดีส่วนการรีดน้ำเนี่ยก็อยู่ระดับดีเหมือนกัน แล้วก็ เรื่องของเสียง ตัวนี้เขาอยู่ระดับปานกลาง ก็ไม่ถึงกับว่าดังมากสำหรับรถตัวสูงถือว่าเงียบเลยแหละ <laughs> แล้วก็มาดูตรงค่าดัชนี ความเร็ว ไหนแล้วเนาะอ่ะดู นี่เลย ค่าดัชนีความเร็ว ตัวนี้อยู่ หนึ่งร้อยสิบ เอช ก็ตัวนี้ลอง รองรับความเร็วได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนน้ำหนัก อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ กิโลกรัม ตัวนี้จะพูดถึงข้อเสียครับ ยางต่อให้ดีแค่ไหน ก็มีข้อเสียเหมือนกัน ยางบริดจสโตนตัวนี้ข้อเสียข้อเดียวเลยคือ มันแพง ข้อเดียวเลยคือมันแพง ไม่มีอะไรมากมาย ใช้ชุดนี้กินมาม่าไปอีกสามเดือน
นอกจากตัวยางนะครับบริดจสโตนนะครับ ก็ยังมีแบรนด์อื่นอีกนะครับที่ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ เพราะว่าตัวบริดจสโตนเนี่ยนะครับเป็นครองแชมป์อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเรื่องการใช้งานคือค่อนข้างที่จะทนนะครับบางคนใช้งานถึง แปดหมื่น โลนะครับก็ยังไม่เปลี่ยนเลยใช้งาน สี่ถึงห้า ปีนะครับก็ยังไม่แตกนะครับยังสามารถใช้งานอยู่นะครับ แต่ยังมีอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่ผมแนะนำนะครับด้านนี้เลย เป็นยางเป็นยางไทยนะครับแล้วก็ผลิตผลิตที่ไทยนะครับเป็นของแบรนด์กู๊ดทิปนะครับสองห้าสิบสิบแปดเหมือนกับบริดจสโตนเมื่อกี้เลยคือไซส์เดียวกันนะครับแต่ราคาจะย่อมเยาและถูกกว่านะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับโครงสร้างก็จะเหมือนกันนะครับเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับได้ E นะครับอันนี้เต็มก็คือ A ได้ E เหมือนกันนะครับแล้วก็ การรีดน้ำนะครับการรีดน้ำได้ได้ C นะครับก็จะดีกว่าบริดจสโตนนะครับ นะครับเมื่อกี้บริดจสโตนจะได้ E นะครับ เรื่องเสียงนะครับดูเสียง เสียงก็นะครับนี่ เจ็ดสิบเอ็ดเดซิเบลนะครับก็ระดับปานกลางในเรื่องของเสียงนะครับ <coughs> นี่สองห้าหกสิบสิบแปดนะครับเป็นของกู๊ดทิปนะฮะ นะครับรองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบนะครับเทียบวัดดัชนีแล้วได้หนึ่ง หนึ่งพันนะครับหนึ่งพันหกสิบโลนะครับต่อหนึ่งต่อหนึ่งล้อนะครับความเร็วสูงสุดรองรับได้นะครับคือ H นะครับ H ก็เทียบดัชนีแล้วอยู่ที่สองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับยางตัวนี้ของกู๊ดทิปนะครับรีดน้ำดีนะครับเสียงไม่ดังนะครับแล้วก็โครงสร้างก็แข็งแรงนะครับ แต่ราคา ราคาดีนะครับราคาถูกนะครับถูกกว่าของ Bridgestone เนี่ยนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นะครับตัวของ Bridgestone นะครับ Dueler ทู อ่า Dueler เนี่ยหกแปดสี่ทูเนี่ยก็จะอยู่ที่เส้นละประมาณอ่าประมาณ หกพัน บาทนะครับแต่ตัวของกูดทิปเองเนี่ยนะครับนะครับจะตกอยู่เส้นละ สามพัน บาทนะครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับแล้วก็การรับประกันก็เหมือนกับ Bridgestone นะฮะ แต่วันนี้นะครับเรามีสองไซส์นะครับสำหรับรถ พี พี วี เพราะรถ พี พี วี ปัจจุบันเนี่ย จะมีทั้งหมด หลายไซส์แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันจะใช้เป็นสองไซส์แล้วก็คือไซส์สิบแปดกับไซส์ขอบยี่สิบนะครับที่ติดรถ standard โรงงานมาเลยอีกหนึ่งไซส์นะครับก็คือสองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ก็จะเป็น Bridgestone เหมือนกันนะครับก็คือ Dueler เอช ที หกแปดสี่ ทู นะครับ นี่ก็จะเป็นลายเดียวกันหมดเลยครับครับเป็นของ Bridgestone นะครับ ตัวนี้นะครับก็โครงสร้างนะครับโครงสร้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนนะครับเงียบนะครับรีดน้ำดีนะครับ ข้อดีของของ Bridgestone นี้คือหนึ่งคือเลยคือทนนะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับข้อกด ข้อแข็งของเขาเลยนะครับ ส่วนข้อเสียของเขาก็คือมีอย่างเดียวนะครับก็คือหนึ่งคือราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับราคาแพงหน่อยแล้วก็ ถ้าพูดถึงการใช้งานนะครับมันเป็น มันเป็นไฮเฮดก็บอกแล้วเป็นไฮครับไฮเวย์นะฮะก็ไฮเวย์ตัวนี้ก็ วิ่งถนนเรียบนะครับยึดเกาะถนนจะค่อนข้างดีนะครับการรีดน้ำค่อนข้างดีแต่ส่วนถ้าเจอถนนทางครุขระนะครับก็ ก็จะทำได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าไม่ได้เหมาะกับตัวที่เป็นถนนขรุขระนะครับอันนี้คือข้อเสียนะฮะ อันนี้ ก็เป็นยาง Bridgestone ที่จัดโปรโมชั่นอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เหลือชุดละเท่าไหร่นะ
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อชุดนะครับจากชุดละ สามหมื่นสองพัน นะครับ เป็นยางปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถ้าลูกค้า ชอบหรือสนใจนะครับในยางของ Bridgestone นะครับรถที่ใส่ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็จะเป็น Fortuner อ่า Pajero นะครับ แล้วก็ Mu X นี่ Mu X ก็จะใส่ไซส์นี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น กระบะที่ยกสูงนะครับที่แต่งกันก็จะเดี๋ยวนี้ก็ใส่ขอบยี่สิบกันเยอะนะครับก็จะเป็นสองห้าห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับจะเป็นไซส์ standard โรงงาน นะครับ ถ้า อยากได้ประหยัดอย่าพลาดนะครับไซส์นี้โอ้โหประหยัดมากๆราคาถูกมากๆครับ สำหรับ Bridgestone ส่วนใครที่งบน้อย นะครับอยากได้ยางไซส์นี้เหมือนกันนะครับอยากได้ยางไซส์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็งบไม่ไม่ถึง Bridgestone ก็มีให้เลือกเหมือนกันครับด้านนี้เลยครับ ก็จะเป็นยางไทยอีกหนึ่งแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ Leo นะครับ Lion Sport สี่คูณสี่ เอช พี สาม นะครับ เป็นดอกเรียบเหมือนกันนะครับ นะเป็นดอกเรียบเหมือนกันก็ รีดน้ำดีนะครับวิ่งในทางเรียบดีนะครับก็ยึดเกาะถนนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ต่างกับ Bridgestone อย่างเดียวก็คือในเรื่องของราคา ราคาจะถูกกว่า Bridgestone ครึ่งต่อครึ่งนะครับแล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งจะมีการรับประกันเหนือกว่า Bridgestone หมายถึงว่า มีการรับประกันบาดบวมแตกตำให้ถึงหนึ่งปีนะครับ หมายถึงว่าถ้าลูกค้าไปเฉี่ยวไปชนไปกระแทกมานะครับจนยางนี่เสียหายไม่สามารถปะไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้นะครับ ภายเวลาหนึ่งปีนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นหรืออะไรขึ้นกับยางเนี่ยนะครับเปลี่ยนให้เลยภายในหนึ่งปีหลังจากนั้นนะครับเราจะดูแลยางคุณให้ต่อจนถึง จนถึงสามปีนะครับในเรื่องของโครงสร้างของยาง อ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัว Leo Tire นะครับ ก็ที่พูดมาทั้งหมดนะครับที่วันนี้นะครับเป็นยางทั้งหมด สองไซส์นะครับทั้งหมดสามแบรนด์นะครับมี Bridgestone มี Goodtrip แล้วก็มี Leo Tire นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยหรืออยากถามนะครับ เกี่ยวข้อมูลเกี่ยวกับยางหรืออยากได้ยางราคาถูกไซส์ไหนนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับที่เห็นในคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ผมแล้วก็ช่างตะวัน ผมและช่างตะวันมาให้ข้อมูลลูกค้านะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ